ทะเลมทะเลมทะเลม แถลมเนละเลมเทมเทม ทะเลมทะเลมทะเลม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปากแดงจังเลยอ่ะ เหมือนไปกินเลือดใครมาเลย <laughs> เอาละค่ะวันนี้น้องกำไรจะพาคุณผู้ชมไปกินน้ำแข็งใสค่ะ ไปกันเลย ไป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 อุ้ยรถมา <laughs> ตรงนี้ทุ่งขวางซอย8นะคะ อยู่เยื้องๆกับสถานีวิทยุกำไลนี่แหละค่ะ ตรงนี้จะเป็น ป้อมตำรวจนะคะ มีสระน้ำขนาดใหญ่เลย มีชาวบ้านมาตกปลาอยู่บ่อยๆนะ แต่กำไลไม่เคยมาตก เห็นเขามาตกปลากันบ่อยๆ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ชมวิว <laughs> ชมวิวทุ่งขวางซอย8อำเภอพนัสนิคมนะคะ จะไปหาทานน้ำแข็งใสอร่อยอร่อยค่ะ เมนูน้ำแข็งใสในวันนี้นะคะ เฉาก๊วย มันเสื่อม ลูกชิด บักฟักเสื่อมนะคะ แล้วก็ เม็ดแมงลักนะคะ มีขนมปังปอนด้วย วันนี้กำไรจะกิน เอาเฉาก๊วยค่ะ มันนิดนึง มันต้องมันเยอะๆสิเนาะ <laughs> มันต้องมันเหนียใช่ไหมเอามันเยอะๆ ไม่มันเยอะๆ เอานิดเดียวก็พอนะคะ ลูกจากนิดนึง สรุปใส่ทุกอย่างอะค่ะ นี่ไงร้านที่ น้องกำไลจะพามาทานน้ำแข็งใสค่ะ คุณผู้ชมคะ แม่ค้าก็สวยมากเลยนะคะ แอบส่องหน้าแม่ค้าก่อน <laughs> สวยมากเลยชื่อเจ๊อ้อยค่ะ จะโชว์ปั่นน้ำแข็งนะคะ สมัยนี้ไม่ได้ใสกันแล้วค่ะ ข้างๆมีครกมีสากด้วยนะ <laughs> ขายส้มตำด้วยค่ะ ได้แล้วน้ำแข็งของเรา นี่ สมัยก่อนต้องมาแบบปืดปืดปืดอยู่นะ
แต่ก่อนนี้เป็นน้ำแข็งดัน
ใส่น้ำแข็งอะเนาะใช่ไหมที่มีเหมือนเป็นเก้าอี้แล้วก็มีมีดอะใช่ไหม ใส่น้ำกะทิ
เขาเรียกน้ำแข็งดัน
กะทิทำเองใช่ไหมคะ
ใช่
กะทิบ้านๆนะคะคุณคะคุณคะจวด ดูสีสิคะ เป็นน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะคะจวดโอ้ย จวดเข้าไปค่ะโอ้ย โอ้ยน่าทานมากเลยอะค่ะ
มันก็จะอร่อยมาก
นี่แหละ มันจะอร่อยมากนะคะ พิเศษสำหรับดีเจกำไลค่ะ วันนี้พามาเบิ่งน้ำแข็งใสสูตรทุ่งขวางซอย8นะคะ โดยแม่ค้าคนสวย เจ๊อ้อยคนสวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมนี่ ธรรมดาที่ไหนขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ กินน้ำแข็งใสกันเถอะละลายหมดแล้ว <laughs> กำไรนั่งอยู่ที่ร้าน ที่อยู่ในซอยทุ่งขวางซอย8นะคะ น้ำแข็งใส ละลายหมดแล้วนะคะรีบกินด่วนเลยนะคะ
ฮะ
ตอนนี้ลูกค้าหลายท่านนะลูกค้าหลายท่าน
ถามนี้แล้ว
กินน้ำแข็งใสดีกว่า
ไม่รู้จักเรา
เป็นกะทิทำเองนะคะกะทิทำเอง หอมมากเลย สดสด
เดี๋ยวสำเนียง
<laughs>
อย่าเฮียงอีกอะ
ฟังเขาคุยกัน ฟังเขาคุยกัน อายชื่นใจ เย็นไปถึงรากฟันเลยนะคะแม่ค้า เย็นมาก
ลูกสาวเมียแบบนั้น
หวานหอมค่ะกะทิหวานหอม
เมียแบบนั้นอ่ะ ก็มาไว้นี่
<laughs> ต้องซดเสียงดังๆหน่อยนะ คุณผู้ชมจะได้อยากกินด้วยเนาะซดเสียงดังๆ หวาน หอม เย็นลำคอ แม่ค้าบอกว่าเอาข้าวโพดมาหลอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ เอา เชื่อฟังนะคะ เพราะที่นี่เป็นร้านปันสุขนะคะ วันนี้เขามีข้าวโพดฟรีให้กินค่ะ <laughs> คุ้มมากเลยกินน้ำแข็งใสจ่ายตังค์นะคะ แต่กินข้าวโพดฟรี1ฝักค่ะ ไม่พอมีอีกนะคะ เขายังเหลือข้าวต้มไว้ให้เราอีก1กีบนะ <laughs> เรียบร้อย เป็นของดีเจค่ะ เป็นของดีเจ อันนี้ดีเจจอง1ฝักนะคะ จอง1ฝัก คุ้มเกินคุ้มนะคะ กินน้ำแข็งใสร้านนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามทุกคลิปของกำไรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แรงแรง
กินน้ำแข็งใสกันต่อค่ะ ทะเลมทะเลมทะเลม แทเลมทะเลมเทมเทม
เออเนี่ยแก้ม
ทะเลมทะเลมทะเลม ทะเลมทะเลมเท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 ม มีแรงเชียร์ มีคนเชียร์
อืม